ร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระจ่างบนศาสตร์ของดารา
พันพยากรณ์พันพยากรณ์พันพยากรณ์พัน
สวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วก็กราบสวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์กลับมาอีกแล้วกับลัคนาราศีมังกรนะจ๊ะอันนี้บอกเลยว่าพี่น้องมังกรเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีการถูกกระทบในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเพราะนี่คือการทายดวงรายเดือนงานประจำเดือนมิถุนายนสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงรายสัปดาห์ก็สามารถเข้าไปดูในส่วนของเพจพันพยากรณ์ที่เดียวที่แอปฟ้าเท่านั้นนะจ๊ะนะส่วนดวงรายเดือนก็จะกระจายตามแพลตฟอร์มต่างๆทั้งแอปแดงแอปดำแล้วก็แอปฟ้าตามปกติได้เลยนะครับเอาละฮะพี่น้องมังกรครับข้อแรกเลยคืออ่ะไม่พูดก็ไม่ได้นะพระอังคารนี้อังคารเจ้าเรือนพันธุนะที่อยู่อาศัยบ้านครอบครัวครัวเรือนย้ายนะฮะแต่ตอนแรกอยู่สหัสชัดตำแหน่งนี้ย้ายเข้าพันธุเป็นที่เรียบร้อยการที่เข้าตำแหน่งพันธุปั๊บแปลว่าพระอังคารได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเข้มแข็งแข็งแรงมั่นคงอย่างยิ่งพันธุให้ความหมายของญาติพี่น้องให้ความหมายของอาคารสถานที่ความสัมพันธ์สัญญาจริงๆมันมองมาถึงกรรมเก่าก็ได้การที่ดาวอังคารมีความรวดเร็วกระฉับกระเฉงแข็งแรงแน่นอนฮะว่าต้องดีในเรื่องของอสังหาชัวร์อสังหาบ้านรถที่ดินให้คุณประโยชน์อย่างมากหรือเผลอๆเนี่ยมันทายไปเรื่อยเปื่อยไปจนถึงในเรื่องของการเกษตรได้ด้วยเพราะว่าพระเสาร์ครับดาวประจำตัวเองก็ยกเข้าในส่วนของตำแหน่งกดุมภะอยู่ในเรื่องการเงินด้วยเนี่ยมาพอมันโยกกันเองตำแหน่งนี้มันสัมพันธ์ถึงกันโอเคบางคนอาจจะบอกเฮ้ยอังคารสัมพันธ์ถึงเสาร์ไม่ค่อยดีละมั้งเคสนี้ผมมองไม่เท่าไหร่ครับเพราะมาตรฐานไม่ได้เสียกันทั้งคู่นะฮะฉะนั้นจะเลยบอกว่านอกจากเรื่องบ้านที่ดินรถอสังหายังได้ในเรื่องของเกษตรกรในเรื่องของการเกษตรที่ดินพืชสวนไร่นาต่างๆก็สามารถทำได้ด้วยไม่น่ามีปัญหาอะไรบวกกันที่ว่าในช่วงระยะนี้ดาวกองในภพปุตตะเพียบนะครับปุตตะ ปุ๊บมีอะไรบ้างมีพระฤหัสอยู่นานนิดนึงพระศุกร์ พระอาทิตย์นะแล้วก็มฤตยูนี่นานสุดปุตตะแปลว่าบริวารก็ได้ลูกหลานการเริ่มต้นไอเดียใหม่ๆหลากหลายครับการที่ดาวไปกองในภพปุตตะทำให้ท่านมีไอเดียบรรเจิดต่างๆสิ่งที่จะลองทำต่างๆแต่คราวนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันมีดาวพุธจรอยู่ด้วยในช่วง10วันแรกของเดือนมิถุนาพุธอยู่ปุตตะการสัญญาการสื่อสารการเอกสารการเจรจาต่างๆนานาผมแนะนำให้ทำในช่วง10วันแรกนี่แหละครับพอหลุดจากวันที่10ยกเข้าที่11ปั๊บพุธจะยกเข้าตำแหน่งนี้เข้าภพอริเขาเนี่ยพอพุธติดอริเปียะเนี่ยแม่งมาตรฐานแข็งแรงคือเกษตรด้วยท่านอาจจะเจรจาได้ยากขึ้นมีความตึงมีความต้องระมัดระวังต่างๆนานา พุธเกษตรก็จริงนะแต่เกษตรในอริเนี่ยโอ้โหการสื่อสารการเจรจาเนี่ยหลักๆคือท่านระมัดระวังเรื่องของการฟังการพูดการนัดอาจจะโดนเบี้ยวได้ง่ายหรือแม้กระทั่งท่านที่ทำงานเกี่ยวกับข่าวสารการเจรจาต่างๆอย่าไว้ใจข่าวสารมากท่านต้อง double check เช็คที่ข่าวนี้ชัวร์เปล่าข่าวนู้นชัวร์ไหมข่าวนี้จริงไหมเช็คเยอะๆเลยนะครับผมเรื่องตังค์ครับไม่ต้องคุยให้จ่ายอยู่แล้ว <laughs> เรื่องตังจ่ายเลยน่าจะที่ว่าเสาอยู่หนังเนี่ยเนาะเนี่ยก็ปงปงปายังหาทันจ่ายอยู่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะถ้าเกิดจะจ่ายปั๊บก็ดาวแห่ไปก่อนปุตตะเยอะเนี่ยก็น่าจะจ่ายเรื่องลูกบริวารลูกหลานพวกนี้แหละนะเรื่องของลูกหลานบริวารเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆใช้เงินเยอะไอเดียใหม่ๆบางคนเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะมีลูกซะด้วยซ้ำเพราะดาวลูกมันคึกคักกันนะครับผมแนะนำอะไรให้สักอย่างนึงครับนะเคล็ดลับความสำเร็จของพี่น้องลัคนามังกรในช่วงเดือนนี้นะฮะอย่างที่ว่าครับอังคารดาวพันธุสวยนะอังคารเป็นดาวบ้าพลังด้วยและที่สำคัญคืออังคารนอกจากให้ความหมายของพันธุปั๊บแกจะเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภผลด้วยนะฉะนั้นการที่เจ้าเรือนลาภะลาภผลไปเจริญพรอยู่ในพันธุเป็นเกษตรเนี่ยนะซื้อรถซื้อบ้านไม่มีปัญหาซื้อหวยเอาเลขบ้านเลขรถไปซื้อดูไม่แน่เหมือนกันนะผมบอกเคล็ดลับอีกอย่างนึงครับพระอังคารเนี่ยเป็นดาวที่บ้าพลังฉะนั้นปั๊บท่านต้องอย่าอยู่เฉยๆท่านต้องกระตุ้นตัวเองต้องวิ่งต้องเดินทางบางท่านอาจจะออกกำลังกาย <coughs> ไอบ่อยเว้ยอาจจะท่านอาจจะออกกำลังกายเคลื่อนไหวตัวเยอะเป็นการกระตุ้นดวงได้เหมือนกันครับสำหรับท่านใดที่สนใจติดตามการพยากรณ์ก็สามารถติดตามทั้ง3แพลตฟอร์มเลยทั้งแอปฟ้าแอปแดงแล้วก็แอปดำนะครับผมท่านใดที่อยากสนใจรับคำพยากรณ์ส่วนตัวสามารถทักไปในส่วนของเพจพันพยากรณ์ที่เดียวเท่านั้นกราบขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีจ้า
เหนือกว่าน้ำทะเลพ้นคลื่นบนประภาคารสืบด้วยบารมีสีสู่บูรพาจารย์คาถาศักดิ์มหาจักรปราบทุกเดรัจฉานวิชาพระครูศรีติภาคอุจจาวิราชกษัตริย์ประสิทธิ์ฤทธาเผยซึ่งคำทำนายฉายภาพคำประภาครสื่อด้วยศาสตร์วิชาที่นำมาไทยชมธนาพรเสียงนี้มันจะเกลียดเหมือนนกหวีดของจราจรเดินชีวิตระวังให้คนที่ฟังคำพยากรณ์
โอมอัมพุอัมภัยอำนาจในสวงปวงฟ้าเสกให้พ้นมนภัย ธรรมะทำไมตีคนหรือนิดอย่างชีวิตผ่านชีวิตดนชัย
สืบด้วยสถิติใช้วินิจคิดพิจารณาบอกทุกสิ่งด้วยศาสตร์เพื่อขจัดปราบวิบัตินานาร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระจ่างบนศาสตร์ของดารา